ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูแปลงไผ่บงหวานที่ปลูกไว้นะครับ โดยที่นี่จะปลูกไว้ทั้งหมด 2 เบอร์นะครับ จะมีเบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 นะครับ มาดูต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ต้นนี้ที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ในส่วนของไผ่บงหวานนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเบอร์ นี้เบอร์ 2 เบอร์ 3 อันนี้จะเป็นในส่วนของครับจะเป็นนี้นี่จะเป็นในส่วนของเบอร์ 3 นะครับ นี่ตอนนี้ออกหน่อแล้วนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ออกมาเพียงแค่หน่อเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับ นี่ต้นนี้ปลูกลึกนะครับ ปลูกลึกยังไม่ออกหน่อเลย นี่ยังไม่เห็นหน่อโผล่มาเลยนะครับ มาดูอันต่อไป อันนี้ก็ยังไม่ออกหน่อนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของไผ่หวานเบอร์ 3 เหมือนกันนะครับ นี่เบอร์ 3 นะครับ ยังไม่ออกหน่อเลย ต้นนี้ปลูกลึกนะครับ นี่มาดูอีก ต้นนี้ นี่ก็เบอร์ 3 เหมือนกัน ยังไม่ออกหน่อนะครับ แต่ว่ายอดด้านข้างมีการแตกยอดออกมาใหม่แล้วนะครับ มาดูต้นนี้ นี่ต้นนี้แทงหน่อมาแล้วนี่สูงแล้วนะครับ นี่น่าจะประมาณ 30 เซนนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ 3 เหมือนกันนะครับ ดูต้นนี้ ต้นนี้ที่วันก่อนขุดรากไปนะครับ สำรวจรากไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีการแทงหน่อขึ้นมานะครับ นี่ยังไม่มีนะครับ นี่ดินเริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูต่อไปนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูต้นอื่นอีก นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นไผ่บงหวานเบอร์ 3 เหมือนกัน นี่อันนี้หน่อออกมายาวแล้วนะครับ นี่มีอยู่ที่ 1 หน่อนะครับ เห็นเพียงแค่หน่อเดียวนะครับ มาดูด้านนี้กันอีก นี่อยู่ใต้ต้นกล้วยไหนดูซิมีหน่อหรือยังด้านข้าง อันนี้ยังไม่มีนะครับต้นนี้ นี่ยังไม่มีหน่อมาดูต้นนี้ที่ว่าแทงหน่อมาต้นแรกๆได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ลำต้นสูงแล้ว นี่หน่อก็เริ่มมีใบออกมาแล้วนะครับ นี่ใบก็เริ่มคลี่ออกมาแล้ว นี่เริ่มมีใบเลี้ยงคลี่ออกมาแล้ว ด้านบนก็นี่คลี่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเพียงแค่หน่อเดียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปเลย นี่อันนี้ก็ปลูกไว้บริเวณใต้ต้นกล้วยเหมือนกันนะครับ มาดูตรงนี้สิมีหน่อไหมอันนี้เป็นกิ่งมันนะครับ ไม่ใช่หน่อ มีไหมอันนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีมาดูต้นต่อไปเลย นี่รกหน่อยนะครับ ปลูกไว้บริเวณข้างต้นกล้วยนะครับ มาดูด้านนี้สิมีไหมนี่แทงมาแล้วครับ นี่ใบไม้บัง นี่ครับ นี่แทงมาแล้วหนึ่งหน่อโอเค เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งกัน อันนี้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ปลูกห่างกันเพียงแค่ 2 เมตร ดูต้นนี้กัน โอ้ นี่มาแล้วหน่อ นี่ครับหน่อ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ แต่ว่านี่แทงหน่อมาแล้ว แทงมาหนึ่งหน่อนะครับ ดูใกล้ๆ โอเค เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไผ่บงหวาน เบอร์ 3นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเบอร์ 2นะครับ จะอยู่ด้านนู้นนะครับ จะพาไปดูครับ โอเค มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นไผ่บงหวานเบอร์ 2นะครับ ตัวนี้จะเล็กหน่อยนะครับ มาดูกันว่าแทงหน่อหรือยัง ดูด้านข้าง อันนี้ยังไม่มีนะครับต้นนี้ นี่ยังไม่มีหน่อ เดี๋ยวมาดูต้นด้านนู้นกันนะครับ อยู่ลึกหน่อย มาดูกันว่ามีหน่อหรือยัง นี่มาแล้วหน่อ ว้าว ต้นนี้ถึงเล็กก็มีหน่อเหมือนกันนะครับ นี่หน่อแทงออกมาแล้ว หนึ่งหน่อนะครับ นี่สูงประมาณนี้ละ ดูต้นข้างๆ ต้นข้างๆก็นี่มีหน่อเหมือนกัน โอ้โห นี่หน่อใหญ่เลยครับ นี่หน่อค่อนข้างใหญ่ นี่ มาดูอีกต้นหนึ่ง ข้างๆเหมือนกันนะครับ เบอร์ 2นี่มีทั้งหมด 6 ต้น ต้นนี้ยังไม่แทงหน่อออกมา ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี โอเค เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ นี่ อันนี้มีการแทงมาเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ต้นเดิมที่แทงไปมีหนึ่งหน่อนะครับ ยังไม่มีการแทงเพิ่ม ทีนี้มาดูความสูงมันครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ นี่ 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 นี่ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ นี่ขึ้นมาครับ ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ขึ้นมาสูง โอ้ อันนี้น่าจะสูงได้ประมาณเกือบๆ 3 เมตรแล้วนะครับ นี่ สูงมากเลยครับ นี่ น่าจะเกือบๆ 3 เมตรนะครับ นี่ยอดขึ้นไป สูงกว่าต้นกล้วยแล้วนะครับ มาดูต้นสุดท้ายนะครับ ที่ปลูกไว้ ต้นนี้ก็ดูว่าจะมีหน่อเพิ่มมาไหม นี่ลำต้นดูครับ หน่อที่แทงมาใหม่ นี่ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ นี่ใหญ่กว่าต้นเดิมแล้วนะครับ มาดูความสูงกัน นี่ อันนี้ก็น่าจะสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ นี่ยอดสูงไปโน่นเลยนะครับ นี่มาดูความโตกันนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ในเรื่องของการปลูกไผ่นะครับ ปลูกได้ประมาณ 3 เดือนเนี่ย ก็สังเกตได้ว่าจะเริ่มแตกหน่อยอดใหม่เนี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณเกือบ 70% นะครับ นี่ 70% อันนี้เป็นแปลง ในส่วนของการปลูกไผ่บงหวานนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ